แล้วมันก็เย็น บางอันก็ซื้ออีกสอบนึง แล้วก็ซื้อทางต่างหากแต่เลยบ่สูบ่ทำจากบ้านเลย
จูบาระเม จูบาระเม อย่าสาดอย่าสาดอย่าสาด อย่าสาดอย่าสาด ขายน้ำแข็งจอดทำไม คือจะแซ่บแท้
สองไม้ครับ
แม่ค้าบ่ กำลังอยู่ลงไปซื้อปืน ปิดเสียง
ฮะ
บ๊ายบายครับผม บ่มีคนเลยนี่คือบ่เขานี่ โอ้
หลายล้านอยู่
เดี๋ยวลองหาซื้อปืนว่าเดี๋ยวปืนอยู่บ่
ปืนทั้งทางมาดิ
มันจะมาฮอดง่ายบ่ เหนียวลอนลอน บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ผู้ชายไปของบรรยากาศ
คือโหดคักเนี่ย
โหดแล้วมันหนาว
ไอ้บางอย่างเลยฮะเดี๋ยวผู้บ่าวไป โหดคัก บอกมันหนาวเว้ย
พี่บิ๊กถามว่าเอาลำโพงลงเหรอใช่ไหม ลำโพงลงเหรอ ได้เอาลงไหม
ไปเนี่ยไปไหนเนี่ยไปไหน